ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 404 ชุด หลวงปู่สวงพาตารั่วเดินป่าฝ่าแดนอาถรรพ์ตอนที่ 4ความเดิมเมื่อตอนที่แล้ว เมื่อนายรั่วรู้ว่าตนเองจะต้องเดินทางในป่าเพียงลำพัง ทำให้นายรั่วเกิดความหวาดกลัวและวิตกกังวลเป็นอย่างมาก คิดไปต่างๆนานาเพราะว่าทั้งชีวิตที่ผ่านมา นายรั่วไม่เคยเดินป่าคนเดียวเลย ก็ได้แต่เก็บความหวาดกลัวเอาไว้ในใจ เนื่องจากว่า นั่นคือคำสั่งของหลวงปู่ ที่เปรียบดั่งเป็นประกาศสิทธิ์ ที่ทำให้นายรั่ว ไม่สามารถจะขัดขืนคำสั่งของหลวงปู่สวงได้ ด้วยเหตุเพราะว่าหลวงปู่บอกว่าท่านมีธุระ ที่จะต้องไปทำเพียงลำพังคนเดียว แม้ว่านายรั่วจะพยายามส่งสายตาอ้อนวอน แต่หลวงปู่ทำเสมือนว่า ท่านไม่รับรู้ในสิ่งที่นายรั่วพยายามสื่อ หลวงปู่ยังคงชี้บอกทางว่า ให้นายรั่วเดินไปตามสันเขา ที่เลียบไปตามชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชา แต่ก่อนที่จะแยกกันนั้น หลวงปู่สวง ได้กำชับนายรั่วว่าให้ท่องคาถาตลอดเวลาที่เดินทางเพียงลำพัง จากนั้น หลวงปู่ก็เดินไปเด็ดใบไม้แล้วก็ยื่นให้นายรั่ว แล้วก็สั่งว่าให้อมเอาไว้ในปาก นายรั่วเอง เมื่อได้ยินหลวงปู่สั่งเรื่องเส้นทางที่จะต้องเดิน แถมเด็ดใบไม้และบอกให้อมไว้ในปาก และยังให้ท่องคาถาตลอดเวลาของการเดินทาง มันยิ่งเพิ่มความหวาดกลัวให้กับนายรั่วมากยิ่งขึ้น คิดไปต่างๆนานาว่า ตนเอง จะต้องเจอกับอะไรที่มันน่ากลัวและอันตรายแน่ๆ หลวงปู่ ถึงได้สั่งกำชับมากมายขนาดนี้ แต่ก็ จะทำยังไงได้ล่ะ ในเมื่อไม่สามารถจะขัดคำสั่งของหลวงปู่ได้ แม้ว่าที่ผ่านมาในรั่ว จะเคยผ่านการเดินเข้าป่ามาบ้าง แต่ก็ไม่เคยเดินเข้ามาลึกถึงขนาดนี้เลย แถมต่อจากนี้ไป จะต้องเดินทางต่อไปเพียงลำพังคนเดียว ซึ่งในรั่วก็ไม่รู้เลยว่า หนทางข้างหน้าที่หลวงปู่ชี้ให้เดินไปนั้น ตนเองจะต้องเจอกับอะไรบ้าง แล้วมีอันตรายแค่ไหน ในที่สุดนายรั่วก็จำใจ หันไปคว้าผ้าขาวม้าเอามาคาดเอว หยิบเอาย่ามที่หลวงปู่ทิ้งเอาไว้ให้สะพายที่ไหล่ด้านซ้าย ส่วนมือขวาก็ถือมีดเล็กๆติดมือเอาไว้ เราก็รีบก้าวเท้าออกไปตามเส้นทางที่หลวงปู่บอก ในตอนนั้น ใจหนึ่งก็กลัว แต่อีกใจหนึ่งก็บอกกับตนเองว่า หนทางที่หลวงปู่บอก จะต้องเป็นทางที่ปลอดภัยที่สุดแต่ลึกๆในใจของนายรั่วนั้น เชื่อว่าหลวงปู่จะต้องคุ้มครองตนอยู่ตลอดเวลา ขณะที่เดินไปเรื่อยๆ ตาก็หันไปทางนี้ทีทางโน้นที ด้วยความหวาดระแวง เพราะว่ารอบข้างมีแต่ต้นไม้ใหญ่หนาทึบ ปกคลุมอยู่ หันไปทางไหนก็เจอแต่ต้นไม้ใหญ่ และเถาวัลย์ห้อยระยงระยางเกะกะไปหมด ประจวบกับมีเสียงสัตว์ป่าหลากหลายชนิด ส่งเสียงร้องประสานกันเป็นระยะระยะ ส่วนเสียงคนนั้นไม่ต้องถามถึง มีแต่เสียงใบไม้แห้ง ที่โดนฝีเท้าตัวเองที่เหยียบย่ำลงไปเท่านั้น สลับกับเสียงสัตว์ป่า มันช่างต่างกับตอนที่เดินกับหลวงปู่สองคน เพราะว่ายังมีเสียงหลวงปู่ให้ได้ยินบ้าง แม้จะนานครั้งก็ตาม นับจากนี้ต่อไป นายรั่วจะต้องเดินคนเดียว คงจะมีแต่เพียงเสียงลมหายใจของตนเองเท่านั้นที่เป็นเพื่อน แล้วเส้นทางที่หลวงปู่ที่ให้เดิน ก็ดูจะรกรุงรังมาก แต่ก็พอจะเห็นได้ว่า เป็นเส้นทางที่เคยใช้เดินสัญจรไปมาบ้างในอดีต ซึ่งอาจจะเป็นทางเดินของบรรดาพรานป่า ที่เข้ามาล่าสัตว์ หรือว่าชาวบ้านที่เข้ามาเดินเก็บของป่า นายรั่ว ไม่เคยมีความรู้สึกหวาดกลัวมากเท่ากับครั้งนี้มาก่อนเลย ซึ่งการที่เดินในป่าคนเดียวเช่นนี้ มันจะเต็มไปด้วยความหวาดกลัวว่า จะหลงทาง หลงป่าไหม กลัวอันตรายที่จะเกิดจากบรรดาสัตว์ป่านานาชนิด กลัวสิ่งลี้ลับที่เรามองไม่เห็น กลัวอาถรรพ์ของป่า ตามที่เคยได้ฟังคนเฒ่าคนแก่เล่าให้ฟัง แต่ว่าจะเอาอะไรไปสู้กับสิ่งที่จะเจอได้ ก็ได้แต่ถามตัวเองว่า คิดถูกหรือว่าคิดผิด ที่ตัดสินใจติดตามหลวงปู่สวงมาในครั้งนี้ เพราะไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า จะต้องถูกทอดทิ้งให้เดินคนเดียวกลางป่าเขาแบบนี้ นับตั้งแต่ออกจากบ้านมาเดินในป่านั้น นายรั่วอุ่นใจตลอดเวลาเลยว่า ตนนั้นมีหลวงปู่สวงเป็นที่พึ่ง ไม่ต้องกลัวอันตรายใดๆทั้งสิ้น ด้วยความเชื่อมั่น และศรัทธาต่อบุญญฤทธิ์และอภินิหารของหลวงปู่สวง ที่นายรั่วเคยประจักษ์มาแล้ว แต่คราวนี้มีแต่ตัวคนเดียว ที่จะต้องไปเผชิญกับอันตรายในป่าดงดิบทึบตามลำพัง นายรั่วครุ่นคิดอย่างหนักถึงเหตุการณ์ที่จะต้องพบเจอข้างหน้า ไม่รู้ว่าจะดีหรือว่าร้าย และตัวเองจะสามารถเอาตัวรอดปลอดภัยได้หรือไม่ ทันใดนั้น จิตก็แวบระลึกถึงคำที่เคยได้ยินมา พระท่านเคยเทศนาสั่งสอนให้ฟังว่า ตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งแห่งตน คนอื่นจะเป็นที่พึ่งแห่งตนก็หาได้ไม่ เมื่อคิดได้แบบนั้น นายรั่วก็เริ่มมีกำลังใจขึ้นมาบ้าง ถ้าไม่ถึงที่ตาย คงไม่ต้องเอาชีวิตมาทิ้งให้เป็นอาหารสัตว์ป่าหรอก ประกอบกับมีคาถาที่หลวงปู่สวงมอบไว้ให้ สำหรับป้องกันภัยอันตราย จึงทำให้เกิดความมั่นใจขึ้นมา จิตใจเริ่มเข้มแข็ง พร้อมที่จะเผชิญกับทุกอย่างที่จะได้พบเจอ ขณะที่นายรั่วกำลังยืนครุ่นคิดถึงเรื่องต่างๆนานาเกี่ยวกับการเดินทางอยู่นั้น เมื่อได้หันกลับไปมองทางด้านหลวงปู่ ก็เห็นว่าหลวงปู่เดินออกไปไกลจนจะลับสายตาอยู่แล้ว จึงรีบก้าวเท้าออกไปตามเส้นทางที่หลวงปู่ที่ให้ไป ในระหว่างทางที่เดินไปนั้น ตรงไหนที่มันรกมีเถาวัลย์ นายรั่วก็จะใช้มีดตัดฟันออกไป เพื่อให้สามารถเดินได้สะดวก บางทีก็เป็นพงหญ้าแฝกบ้าง หญ้าคาบ้าง ก็ต้องเดินลุยผ่านไป ทำให้โดนความคมของใบหญ้า บาดตามแขนตามขาจนเลือดไหลซิบๆปวดแสบปวดร้อนไปหมด ยิ่งตอนที่แผลโดนเหงื่อไหลย้อยลงไปโดน ยิ่งแสบหนักเข้าไปอีก การเดินทางในป่าที่เปล่าเปลี่ยวเงียบสงัด ปราศจากผู้คน ได้ยินแต่เสียงจักจั่นริ่งเรไรร้อง ประสานเสียงกับชะนีที่โหนอยู่บนกิ่งไม้ ทำให้นายรั่ว ยิ่งคิดถึงบ้านมากขึ้น อยากจะกลับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปทางทิศไหนถึงจะกลับบ้านถูก เพราะว่าตอนนี้นายรั่ว หลงทิศไปหมดแล้ว จำอะไรไม่ได้เลย ป่าที่รกทึบไปด้วยต้นไม้ใหญ่ แม้แต่ท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ก็มองแทบไม่เห็น และที่สำคัญ ถึงแม้ว่านายรั่วจะรู้เส้นทางกลับ แต่ก็ไม่กล้ากลับ เพราะว่ากลัวว่าจะอายเพื่อนๆ ที่ได้บอกว่าตนจะตามหลวงปู่ไปตลอด จนกว่าหลวงปู่จะพากลับ จึงพยายามตัดใจไม่ให้คิดมาก นายรั่วเดินคนเดียวอยู่ตลอดวัน นานๆทีจะเจอแอ่งน้ำสักครั้ง ครั้งใดที่ได้เจอแอ่งน้ำ ก็จะรีบดื่มน้ำ และจะเอาน้ำมาลูบตามเนื้อตามตัวให้คลายอาการคัน และปวดแสบปวดร้อนตามแขนตามขา หลังจากนั้น ก็จะนั่งพักพอให้หายเหนื่อยแล้ว ก็จะออกเดินทางต่อไปเรื่อยๆจะเป็นเพราะว่าคาถาที่หลวงปู่ให้ท่องหรือเปล่าก็ไม่รู้ ที่ทำให้ตลอดเส้นทางที่ผ่านมา นายรั่วไม่เคยเจอกับสัตว์ร้ายเลย เห็นแค่เพียงร่องรอยที่สัตว์เหล่านั้นเคยเดินผ่านไปผ่านมาเท่านั้นเอง จนตะวันคล้อยต่ำลงเกือบจะมืด ความเย็นเริ่มคลืบคลานเข้ามาเยือน อากาศเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว จากร้อนอบอ้าวกลายเป็นหนาว จนทำให้ร่างกายแทบจะปรับตัวไม่ทัน จนกระทั่ง ความมืดเข้ามาปกคลุมไปทั่ว ทำให้นายรั่วคิดถึงหลวงปู่ ห่วงว่าไม่รู้ว่าตอนนี้หลวงปู่อยู่ที่ไหนแล้ว และเมื่อไหร่จะได้เจอ ทันใดนั้นเอง สายตาของนายรั่วก็เหลือบไปเห็นสีเหลืองๆผ่านแวบ ออกมาจากพุ่มไม้ข้างหน้า และเห็นเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม นายรั่วตกใจกลัวมาก มือสั่น ขยับกำด้ามมีดเล็กๆที่พกติดตัวมาเอาไว้แน่นจนเหงื่อโชก ในใจก็คิดว่า จะเป็นเสือหรือเปล่าก็ไม่รู้ ปากก็ท่องคาถาผิดผิดถูกถูก จากนั้น ค่อยๆเดินไปแอบที่พุ่มไม้ พอมองเลยพุ่มไม้ออกไป ก็เห็นว่าหลวงปู่ยืนคอยอยู่ข้างหน้า ทำให้หัวใจของนายรั่ว พองโตด้วยความดีใจ จนแทบจะกระโดดเข้าไปกอดเท้าหลวงปู่สวงเลยทีเดียว คืนนั้น นายรั่วทั้งมีความสุข และอุ่นใจที่ได้นอนกับหลวงปู่ วันต่อๆมา หลวงปู่กับนายรั่วก็ยังคงแยกกันเดินทางอีก แล้วค่อยกลับมาเจอกันตอนพลบค่ำ เวลาผ่านไป จนกลายเป็นเรื่องปกติสำหรับนายรั่วไปแล้ว ส่วนหลวงปู่นั้น ไม่รู้ว่าท่านหายไปไหน นายรั่วเองก็ไม่กล้าเอ่ยปากถาม แม้ว่าในใจ ใครอยากจะรู้นัก จากการที่หลวงปู่ให้นายรั่วเดินอยู่คนเดียวในป่าทุกวันนั้น ทำให้นายรั่วเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็งขึ้น ไม่หวั่นไหวต่ออันตรายใดๆเหมือนตอนช่วงแรกๆและทั้งยังสามารถที่จะแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้ด้วยตัวเอง หรือว่าทั้งหมดนี้ เป็นเพราะหลวงปู่มีความประสงค์ต้องการที่จะฝึกฝนจิตใจในรั่วให้เข้มแข็งไม่อ่อนไหว รู้จักแก้ปัญหาเฉพาะหน้า หลวงปู่ถึงได้ทำแบบนี้ โปรดติดตามในคลิปต่อไปว่า หลวงปู่จะสอนอะไรให้แก่ในรั่วอีก และหลวงปู่สวง จะสร้างอภินิหารอะไรให้ในรั่วเห็นอีก อิริเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวง อาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืม กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ